เมียนี่แบบว่า แบบแพงผัวให้ FC หรือว่าบ่าวลาวพาเพลินเบิ่งจักเทื่อหั้นนะเนาะบ่เคยเห็นเด้สิกล้าแพงผัวให้เบิ่งอยู่บ่น้องเมธบ่เจ้ากล้าอยู่บ่กล้าแพงผัวออกสื่ออยู่หึ
ย้านเพียง
ย่านเพียงว่าซั่นเออน้องกล้านะพี่น้องเอ้ยพ่อตู้ท่านยับเข้ามาดูให้เมียจะสิแพงเจ้าให้ออกสื่อให้เบิ่งนี่
อืม
เดี๋ยวสิถามเบิ่ง
เอามวนคือว่าเห็นอยู่ว่า
ไสอ้าวแล้วแพงได้นะหาน้องเมธแพงผัวให้เบิ่งแหน่
เห็น
อืม
อยากเห็นคือกันปาดเด้อพี่น้องเอ้ยยอมใจเห็นแล้วก็ปลื้มนำเพิ่นเนาะพ่อตู้ทันนี่แล้วก็ดีใจบ่พ่อตู้
ดีคือกันแหละ
ดีใจเนาะ
ดีจัน
ดีต่อใจว่าซั่นซะเนาะแบบว่า เขาฮักเขาแพงเจ้าหั้นนะพ่อตู้เอ้ยเนาะหอมบ่น้องเมธหอมอยู่บ่หอมบ่
หอม
หอมเนาะสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ฮักแพงเบิดสุขุสุคนเบิดสุหม่องสุบ่อนเด้อพี่น้องเด้อพบพ้อกับช่อง YouTube บ่าวลาวพาเพลินพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เฮาก็เข้ามาเยี่ยมยามเนาะทาง <coughs> พ่อใหญ่ท่านได้เมียเด็กนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะมันเยี่ยมยามแล้วก็เอาเสื้อผ้ามาให้เพิ่นนำเนาะมาเป็นสะพานบุญให้ผู้ใหญ่ใจดีทางฝั่งไทยพู้นแหละ
ระวังเลยทงขา
เนาะมื้อนี้เอาเสื้อผ้ามาให้เพิ่นกับเมีย
ถอยปัดปัดเอา
สงสัยเราสิได้หลายกว่าหมู่อยู่เนาะ
ขยาย
อ่ะเขาเจ้าก็บ่มีพี่น้องเอ้ยเฮาบ่ได้คิดได้ว่าสิมาฮอดพี่มื้อนี้นะตั้งใจว่าสิเอาไปฝากกันให้ในบ้านเลยหั้นนะเนาะไปมาพี่ไปเข้าไปพู้ไปเตียงพู้นแหละพู้ไปนั่งอยู่เตียง
ไปเลยไปเลย
นักปฏิโทบ่จักเออไปแน่อยู่พี่มานั่งเตียงพี่มานั่งอยู่เตียงผู้สาวได้ยินข่าวว่าสิเปิดใจเมียพ่อใหญ่ท่านว่าซั่นสิเปิดใจแล้วสิปาผัวแล้วซั่นผัวเฒ่านี่บ่เอาแล้วน้องว่าบ่ไหวแม่นอีหลีบ่เดี๋ยวสิไปถามเบิ่งน้องเมธเบิ่งว่าเป็นข่าวที่เขาซ่าว่าสิปาผัวน่ะแม่นอีหลีบ่อ้าวสบายดีพ่อตู้มาพี่อะไรเจ้าว่าอันน่ะบ่มันขาวบ่
อันใด
ภาพมันนะเฮ้ยนอนเตียนะ เออนอนหลับบ่น่ะ
บ่
พ่อใหญ่ท่านน้อย ผู้ชายได้เนาะหมอนี่เนาะ
โดย
ชื่อหยังก็อ้ายลืมเลย
พารวยก็ได้ พรรษาก็ได้
พารวย
โดย
เขี่ยวหมาซะบ่นะ
อ้าก็เขี่ยวมานี่ละ
พันษา วาสนาพันษาตัวมันจังซื่อโค้งกันใช้สะเอื้อยไปทางไหนเลย
นั่นเด้
เออเอื้อยพุ่นย่างอยู่พุ่น
หมู่วาสนาละพารวยวะ
วาสนาพารวย
โอ้โหมาฮอดพี่เอาแต่เอาเสือขามัน ตัวน้อยๆก็บังคับลูกมันให้
สบพื้นบ่นี่นะเขาเอาพื้นมาให้สบ
บ่เพิ่นเองนี่ละ
อ๋อ ร้านบ่น่ะคนให้นะ
โดย
เออแล้วมัน
มานั่งนี่พ่อใหญ่ท่าน เจ้าไปเฮ็ดหยังมาเจ้าน่ะ
ไปหาแนวกิน
หาหยังได้หยังมากิน
ไปเลาะเบิ่งขี้เหล็กบ่มี
ใช้มะขามหวานนะมากินได้ไหม
มันบ่มีนั่นนะ
โอ
<laughs> ข้าวหวานข้ามชมก็เพิ่นมา
้ น้อยมานั่งใกล้ๆลูกกับเมียนะเห็นอยู่นี่ อันนี้ไม่ให้แน่ เบิ่งสินี่ สบายดีพี่น้องนะ
สบายดี
โดย เบิ่งสิเสื้อผ้าเด้อนี่เด้อมาให้เด้อ เป็นได มีพอได้ใส่อยู่บ่เสื้อผ้าน่ะหรือใส่เบิดแล้วบ่เอามาให้น่ะ
ไม่ได้เลยกะขาดอยู่นี่กันแหละ
เราก็มีได้ เอามา
เราใส่จนคุ้มเลยเนาะ
เราก็มี
อันนี้สิเอาออกเลยพี่น้องเอ้ย เทออกเลยเพราะว่าเตียงเราก็
นั่น
ใหม่อยู่เนาะ เอาแบ่งกันโลดเด้อ ญาติพี่น้องซุมเจ้าหั่นแหละลูกหลาน ป้าลุงเจ้า
โดย
ใส่ได้
ใส่ได้ก็ใส่
มาด้วยมา
มีทรงใส่ทรงอยู่บ่น่ะ
บ่
ใส่ทรงให้แน่ ย่ามันโปร
มา
เออสิเอาไว้เนาะ
เจ็บ มานุ่งชงมา
อยู่นี่บ่มีซะบ่
บ่ได้บ่ได้มา
อยู่นี่เพราะว่าบ่มี
บ่เอาออกเลย
โอ้ยเสื้อตัวนี้พอดีเลยนี่เด้น้องมันน้องเมธนี่ พอดีเจ้าเลย
นุ่งชงเด้อ
ลูกอยากกินนมบ่น่ะ บ่ได้ให้บ่กลางคืนเดี๋ยวนี้
อย่าให้ได้แค่
ยังกินนมแม่อยู่บ่ โอ้ยยังกินนมแม่อยู่
เจ้ามาขนาดเลย
โอ้กินข้าวก็ยังมื้อนี้
ปิ้งปลา
โอ้ก็ได้กินปีกปลา
ปลากับบ้าน เฮากับแปดนี้
ตู้ทันไปหาปลาบ่
โอ้ยปลาเข้าช่องนิ้วนี่แหละ
ปลาในน้องน่ะบ่บ่น้องน่ะบ่
น้องมันอันแล้ว มันตึกอยู่คู่มือนี่มันหมดแล้ว
อันนี้พี่น้องเลย อ้าว
มุมแมวอยู่
<laughs> ยามันเนาะดุย
เป็นวัดนะกะสิไทย
คนละคนมาอยู่ไกลโพดละกล้องนี่ก็ได้ จอกจี้เข้ามาใกล้ๆโลดโหนนะ คนละคนเลยบาดนี้เนาะ หมอเอื้อยหมอน้องอันนี้นะ วาสนากับผ้ารวยว่าซั่น บางคำนี่แบบมันใหญ่ขึ้นเลยเนาะแบบมัน
ใหญ่กว่าเอื้อย
โตเบงขึ้นว่าซั่นซะ มีซีดมีหนังคืออะไรเฮ็ดแบบมันอ้วนดีนะพี่น้องเอ้ย แสดงว่าน้ำนมแม่ดีบ่จักนี่ ลูกก็เลยอ้วน น้ำนมหวานเขาอ่ะ
นี่กินแต่น้ำแล้วเดี๋ยวนี้
โดย
เข้าแล้วน้อง
ให้มันถอย
เอาออกเองบ่
โน่เอาออกเอง
มันกินน้ำ ตะบิดนะกะ
หมด
ตะบิดนะยามน้ำ
แม่นด 3-40 ป๋องคุณบ่
โอ้ยมันบ่นับ
<laughs> ป๋องเจ้าพันเจ้าพัน
โอ้
แม่นหมดเอา2 ล้าน 3 ล้านพุ่นบ่ เก็บไว้แม่นหอนเอา200 300ปองพุ่น
บ่ฮอด
ไอ้ ไป ปีปลาย
ปีปลายนี่ปี6 เดือน
ปีปลายน้องวาสนาน่ะ
ปี 6 เดือน เดินกันบ่เดิน
<coughs> บักฮัมนี่ได้ทำจากเดือนเลยนี่
2 เดือน
บักฮัมมารวย
2 เดือน
2 เดือน
ษาเนาะพัดษาชื่อมารวย
สื่อพันษากะมวน หากเพิ่นว่าเอื้อยสื่อวาสนาและให้น้องสื่อมารวยซั่นพารวยบ่
โดย
บ่แม่นมารวยได้พารวยพี่น้องอ้าวพารวย
เอาแต่คนที่เอิ้น
จะไปเอิ้นมารวยอันนั้นคืออันนั้นก็
มารวยมันคืนอนาข่อยแล้วอยู่ในเฮือนข่อย
<laughs>
บ่เล่นเด้ออีนางวาสนาบ่ปิดไมค์เด้อจักหน่อยสิบ่ได้ยินเสียงพ่อเจ้า แม่นอีหลีบ่อัน ว่าน้องเนตรสิเปิดใจน่ะ
บ่
บ่ติ
โดย
เอา ข่าวลือ
มันมีไผเข้ามาใส่
โอ้แสดงว่าเป็นข่าวลือซื่อๆพี่น้องข่าวสากันซื่อๆ
บ่มีนะ
ทอแต่รุ่นเบามาแต่รุ่นนั้น
โดย เอาพอตู้บ่ให้
บ่มีไผเข้ามาใส่
น้องเมธเปิดใจบ่ยามเข้ามาอีแน่เจ้ามันแดดนะ โอ้ยมาอยู่บนแดดซะพี่น้อง
โอ้เราอยากเปิดก็เปิดบ่ได้ห้ามเลยทางนี้ก็
<laughs>
<laughs> บอกอยู่
อะไรอยากเปิดก็เปิดเลยซั่น
เราอยากไปทำงานก็ไปบ่ได้ห้ามทางใด
โดยไปในใดน่ะลูกยังน้อยๆนี่สิไปทางใดได้
สิเอาได้
เจ้าสิเอาได้บ่สิเลี้ยงได้บ่ลูกสองคน
บ่ได้แล้วแต่ผู้เดียวนี่ก็ยังพอดี
น่ะ ให้เมียไปทำงานสิเลี้ยงได้บ่ลูกสองคน
วันนี้มันแก๊งกินให้ลูกสองคน
<laughs> พอดีแกงกินโลดน่ะซั่น
อย่าเฮ็ดเด้อ
ของแขก
โอ้หางน้ำนะก็แห้งอยู่บ่น้ำในกอกน่ะ
แห้งอยู่
อ๋อ
น้ำกินพุ่นตักมาจากบ้าน
โดยอีหยังก็จะไปเบิ่งหยังก็ไปมาตัดไม้อีหยังนี่ใส่
นั่นลูกเคย ตัดไม้เขาจะปลูกมัน เห็นละครัว
มันสิปลูกอยู่ไสนี่
เดี๋ยวเดินนั่นแหละ
โอ้ โอ้ยาเพิ่นงามเนาะ
งามเนาะ ดินงามเลยนะดินน้ำคำ
ผักแล้วก็งามเลย
จัก บ่จักดินทำคำบ่จักดินหยัง
บ่มีนะบ่มีน้ำค่ำดอกแห้งเตินๆเนาะ
บ่มี แห้งโลด
ดินน้ำคำกับดินมันสุ่มๆเลยดินน้ำคำ
บ่ดินแห้งๆในนี่บ่มีน้ำของน้ำค่ำดอก
เดียวเบิ่งคือแบบเป็นสุ่ม
อันนี้เสื้อผ้าผู้ใหญ่ใจดีทางฝั่งไทยเด้อ
เอ้ย
เนาะทางจังหวัดกาฬสินธุ์เฮาพี่น้องเอ้ยทางฝั่งไทยพุ่นแหละแล้วก็ เพิ่นฝากมาต่อหลวงตาหลวงตาก็ให้บ่าวลาวพาเพิ่นเป็นสะพานบุญให้ต่อว่าซั่นแล้วแล้วบ่บุญบ้านซุมเจ้าแล้วแหละ
แล้ว
แล้วแต่เฮิงแล้ว
แต่มื้อ12ค่ำ
บ่ได้ไปหาเงินทางใดบ่เดี๋ยวนี้ตู้เจ้า
บ่ได้ไปแล้วบ่เป็นไปแล้วนี่ยากนี่
อ๋อ พอดียากเนาะ
เพื่อนก็บ่ให้ไป
โดยพอดีสองคนสิบ่ไหวที่ผู้น้อยกับผู้ใหญ่หั้นนะ บัดคือเอื้อยสอมานี่ก็โอ้ยเอาอีกแล้ว ผู้เดียวซ้ำ
โอ้ยังบ่รู้จักกลัว
ยังบ่จักความพี่น้องเอ้ย
ยังบ่จัก
ต้องซอยกันนั่นแหละคนละคน
ขนาดลูก
เจ็บจัง
คือบางคำนี่กินแล้วก็นอนมันก็ยังไปทางใดบ่ได้เด้
เอาแล้วแค่ขายดิ
พารวย ท้าวพารวย แพงอยู่บ่น้องนี่นะ แพงอยู่บ่หอมแก้มน้องด้วย
ฝันแล้วมีแต่ฝ่ามือมันแหละ
มีแต่ฝ่ามือ
แล้วคนมันก็แพงเลย จะได้บ่นี่เอ้า
บ่บางทีก็ยังบ่รู้จักยังบ่รู้จักแพง โอ้เพิ่นซุมเจ้าน่ะบ่อันนี้น่ะ
โดย
ว่าคือสิดังเบิดอันนี้
โอ้เจ้าได้กองหมดหมดนำเลย
บ่ มีแต่ดังพื้นกันเนาะ
พื้นเลย
เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินดังพื้นเนาะ
โดย
นี่แหละพี่น้องเอ้ยพ่อตู้ทัน ที่ว่ามีเมียเด็กนะลูกเรานี่สองคนนี่กับเมียเรานี่ เฮาก็บ่ได้เข้ามาหาดนเลยแหละ มันฮ้อนจังมื้อแหละอยู่บ้านนี่
เฮาก็สองมื้อ สามมื้อนี่แหละ แต่จับองแขกเลย
วาสนา
ผู้เบิ่งผู้ช่วย
พ่อเฒ่าแม่เฒ่ายังบ่ได้ออกมาบ่พ่อใหญ่แม่ใหญ่น่ะบ่ได้ออกมาเล่นนำบ่หรือเพิ่นก็นอนอยู่หน้าพี่บ่
บ่ นอนอยู่เฮือนพุ่นนะ
โอ้
เช้าแล้วออกมาแลงละเมื่อ
อย่าลิ้นอย่าลิ้น
แถวบ้านนี่แบบ จักเขาเจ้าไปหาเงินหาคำในใดดอกพี่น้องเอ้ย ไปตัดอ้อยบ่
บ่มีไผไปนะเขาไปตัดไม้วิก
ยังบ่แล้วยังบ่เบิดอยู่ไม้วิกนี่ก็
หาก็เริ่มตัดปีนี้โคกทางมาเด้โคกทางอาจารย์นะ
หาก็เริ่มตัด หากเจ้าคือสิบ่ได้ไปนำเขาเลยเนาะ
จน บ่เป็นไป
ย่างนำลูกนั่นแหละเฮ็ดแนวใดแหละ ก็สิทิ้งให้เมียผู้เดียวก็พอแห้งอยู่ดอก
เออ
สู้ไปนำกันนั่นแหละเฮ็ดแนวใดเนาะ
เดี๋ยว
สู้ไปนำกันนั่นแหละ จนถึงวินาทีสุดท้ายพุ่นแหละจำซ้ำจังนั้นเขาก็ใหญ่ ใครดอกเมียเพิ่นก็แบบ เป็นคนซื่อๆพี่น้องเอ้ยหักเดียวใจเดียว แพงลูกแพงผัวอยู่คือน้องเมธนี่ก็ดี ขนาดว่าถามสิเปิดใจบ่ได้ว่าซั่น <laughs> หากตั้งแต่มาสัมภาษณ์นี่ บ่เคยเห็นเมียนี่แบบว่า แบบ แพงผัวให้ FC หรือว่า บ่าวลาวพาเพิ่นเบิ่งจักเทื่อหั้นนะ เนาะ บ่เคยเห็นใด สิกล้าแพงผัวให้เบิ่งอยู่บ่น้องเมธ บ่ เจ้ากล้าอยู่บ่ กล้าแพงผัวออกสื่ออยู่ หึ
ย่านเพียง
ย่านเพียงว่าซั่น น้องกล้านะพี่น้องเอ้ย พอตู้ท่านยับเข้ามาดูให้เมียจะสิแพงเจ้าให้ออกสื่อให้เบิ่งนี่
อืม
เดี๋ยวสิถามเบิ่ง ใส่ อ้าวน้องแพงได้นะหาน้องเมธแพงผัวให้เบิ่งแหน่
อืม
อยากเห็นคือกัน ว้าเด้อพี่น้องเอ้ย ยอมใจเห็นแล้วก็ปลื้มนำเพิ่นเนาะประตูท่านนี่แล้วก็ ดีใจบ่พ่อตู้
ดีกัน
ดีใจเนาะ
ดีจัน
ดีต่อใจว่าซั่นซะเนาะ แบบว่า เขาหักเขาแพงเจ้าหั่นน่ะพ่อตู้เอ้ย เนาะหอมบ่น้องเมธหอมอยู่บ่ หอมบ่
หอม
หอมเนาะ หอม
แขกจับเลยแขกจับ
ก็ดีใจนำสุเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะก็ขอให้ แบบว่า เป็นคู่แท้คู่ชีวิตกันหักกันแพงกันแบบนี้ ตลอดไปนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะสู้ๆไว้นำกันเนาะซะตราบเท่า สัวฟ้าดินสลายพู้นแหละ เนาะ สัวฟ้าดินสลายคืออันเว้าภาษาพื้นบ้านเฮาจนตายจากกันพู้นแหละพ่อตู้ท่านเลยเนาะ
เจ้าเจ้า
เว้ามันหลอนซะว่าซั่นซะบ่ต้องอ้อมค้อม เฮ็ดแนวใดแหละ มัน
มันเป็นใช่ละเหตุเอง
โดยมันเป็นแบบเป็นหน่อเป็นแน่นพี่น้องเอ้ยมันเลือกบ่ได้ดอกสิปฏิเสธบ่ได้แหละของแบบนี้
อย่าจับของแขก
เนาะแบบว่าบ่ได้มีข้อผูกมัดพี่สังหั้นนะ
เดี๋ยวเนี่ย
แต่อันนี้คือแบบหนุ่มๆหลายคู่หลายคนก็ สิอันนั้นอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะสิแบบว่าอิจฉาพ่อตู้ทันแต่ว่า คันเฮาสิให้พ่อตู้ทันแพงเมียกลับคืนนี่ก็จักสิ <laughs> เนาะพ่อตู้ทันสิแพงอยู่บ่แพงเมียกลับคืนอยู่บ่
แพงเลย
แพงคือกันเนาะ
แพงคือกัน
เอาแพงให้ FC เบิ่งแหน่เจ้าก็ดี เนาะเอาเบิ่งดูฮะ โดย <laughs> น้องเอ้ย
ยังอยู่นำกันเลยแพงกัน
โอ้ โดย คักอีหลีพี่น้องเอ้ยเนาะปลื้มนำเพิ่นพี่น้องเอ้ยเห็นแล้วก็แบบว่า มันมีความรู้สึกดีๆหั้นนะ ความรู้สึกดีๆต่อใจแหละปลื้มเฮาเบิ่งไปนำก็หลายคู่หลายคนก็สิอดยิ้มไปนำหั้นแหละพี่น้องเอ้ยอดหัวบ่ได้ดอกยิ้มแนวใดยิ้มแบบ ยิ้มด้วยความที่ว่าดีใจและก็ยินดีนำเพิ่นสองคนว่าซั่นซะ เนาะ อยู่นำกันด้วยความที่ว่า อยู่นำกันด้วยใจพี่น้องเอ้ยอันนี้นะอยู่นำกันด้วยใจด้วยความฮักความแพงกันนั่นแหละ เนาะ หลายคู่หลายคนก็
เนี่ย
FC ผู้ที่เข้ามาเบิ่งมาชมก็ สิบ่มีรางวัลนั้น ให้เพิ่นแหน่บ่พี่น้องเอ้ยเนาะรางวัลที่ว่าด้วยความที่ว่าฮักกันด้วยความบริสุทธิ์ใจหั้นนะรางวัลของว่าคู่แท้พี่น้องเอ้ยเนาะนี่คือคู่แท้เด้อ หลายคู่หลายคนก็สิมาคอมเมนต์น้องเมธนะ ก็หลายๆแหละพี่น้องเอ้ยคอมเมนต์ให้น้องจังซั่นจังซี่หั้นแหละว่า
นั่งอยู่นั่งอยู่
ถ้าเขามาอ่านเบิ่งพี่น้องเอ้ยเนาะเฮาก็บ่อยากเว้าเนาะการเว้าไปหลายบัด สิเป็นการแบบว่าตอกย้ำซ้ำเติมบ่แม่นพี่น้องเอ้ยก็มีแต่ให้กำลังใจฮักกันแพงกันเนาะ เพิ่นก็สิ จังได๋ก็ปีใหม่นี่ก็ขอให้ปีใหม่สากลนี่แหละเนาะก็ให้เพิ่นทั้งสองนั่นแหละ น้องเมฆกับพ่อตู้ทันเนาะให้อยู่ดีมีแรงสุขภาพเข้มแข็งเนาะ
เออจะถู
ว่าซั่นซะ โดยอายุมั่นขวัญยืนว่าซั่นซะให้โชคให้มานให้อยู่ดีมีแรงให้ร่ำให้รวยว่าซั่นซะเฮ็ดหยังทำหยังก็ให้ขึ้นให้เกิน
โอ้ย
เนาะให้มีผู้ฮักผู้แพงผู้เอ็นดูเมตตา
ถู
คือบักฮัมนี่ก็ตอนนี้ยังกินแต่นมเนาะน้องเมธเนาะ
ข้าวก็กินเลย
กินข้าวแล้วบ่
โดย
โอ้ก็คือว่าอะไรคือว่าตอนนั้นก็กินข้าวเนาะมันกินนมแล้วมันไห้ว่าซั่น เฮาก็ลืมพี่น้องเอ้ยเข้ามาสัมภาษณ์ตอนนั้นก็ว่าก็เลยเอาข้าวให้กิน
ข้าวยำให้บ่กินกินข้าวโชบบ่มีนม
จะว่ากินข้าวนี่บ่จักจะว่าโตแบบโตมันเบ่งอึ้งลึงนะ
อืมหาก็
บ่แต่บ่กินข้าวก็เบ่งอยู่
หาก็ หาก็สองโฉบสามโฉบนะ
โอ้ กินเบิด 2ศพ3ศพแล้วบ่ข้าว
แต่บริ
สองตัวสามหากะแกะ
ซีรีแลก โดย กล่องเท่าใดเดียวนี่ข้าวซีรีแลก
65
โอ้กล่องละ 65,000 พี่น้องเอ้ย
ไปหดเต็ม ตอนน่ะ
เด้อพี่น้องเด้อถ้าเกิดผู้ใดเข้ามาเบิ่งมาชมอยู่เนาะ สิบ่มีแน่บ่ผู้หลักผู้ใหญ่ใจดีพี่น้องเอ้ยซอยค่าข้าวค่าน้ำมัน บักหำพารวยว่าซั่นซะพารวยวาสนาพารวยตะกี้สิว่าชื่อ เมษา
ไม่ใช่
พ่อท่านว่าลูกวาสนา วาสนาแล้วก็ หยังก็เมษาบ่
นี่แหละ
พารวย พรรษาเนาะ ตะกี้เฮาว่าสื่อโคงกันพี่น้องเอ้ยพ่อท่านว่าลูกวาสนา วาสนาแล้วก็พรรษาบ่
พรรษา
พรรษาแล้วก็แม่เมตตาว่าแนวนี้นะพี่น้องเอ้ยมัน
ห้อง
ก็คลองอยู่มันมาสื่อเอ้าพารวยกับพารวยซะบักคำเอ้ยเนาะก็ม่วนคือกันอีกสื่อมงคลอีกสื่อพารวย เนาะอีนาง เนาะ
พารวยบ่
เอ้า เอ้า
พาพ่อพาแม่ด้วย
แม่นพาพ่อพาแม่รวย เนาะท้าวพารวย อันนั้นก็ซื้อม่วนบ่แห้งละวาสนา ขอให้มีวาสนาเด้ออีนางเด้อ เนาะวาสนาดี
โดย ยกมือดูที โอ้ย
<laughs> มีบุญวาสนา
อืม
เอารางวัลมาให้แหน่ไรจัก10 20 พันนี่ รางวัลน้ำจิตน้ำใจเล็กๆน้อยๆเนาะ เอาอยู่บ่เงินไปซื้อขนมอีนาง
เอาแม่ตุ้ย
กินอยู่ขนมน่ะเจ้าน่ะกินอยู่บ่
โอ้ที่เดียวบ่เข้าบ้านนะ
โอ
ห่านบ่
ขายห่านบ่ได้นะมีบ่มีก็แม่นได้เซ็นให้
้ โอ้แม่นให้เลยแม่นบ่
นี่รู้แหละ
โอ
ว่าแต่ฮอดห่านปึ๊บเขาก็เว้ออกมาฮอดห่านปึ๊บเขาก็เว้ค่ะ
้ โดยโดย โอ้เอาอีนางวาสนาอันนี้เอาบ่นี่ไปซื้อนม ซื้อนมเด้อ ซื้อนมซื้อนม ตอนแรกนี่สิได้หยังกินกิน
ถูยาดู
บ่มีแล้วแมลง
ข้าวแลงกัน บ่มี บ่มีว่าซั่น
เบิดแล้วบ่ปลาในน้อง
หมดแล้ว
ปลาในหนองน่ะเบิดแหละกระปูเด้พอมีอยู่บ่ในหนองฮะ
ก็ปูหาขุดพอได้กินอยู่
โอ้ เสื้อผ้าบัด ของบักฮำน้อยนี่นะพอมีแม่นบ่
นี่เอาของให้ลูก
เบิ่ง
มาเถอะหน้าจังสิเอามาให้เนาะ
เบิ่งแล้วเขาจะหูสั่นแล้วเบิ่งนะหันไป
โอเคเด้อพี่น้องเด้อเฮาก็สิได้จบคลิปไว้ส่ำนี้แหละพี่น้องขอบบุญขอบคุณทาง ผู้หลักผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นเนาะทางหลวงตาทางฝั่งไทยพ่อตู้ขอบบุญขอบคุณเพิ่นแน่ที่ว่าเสื้อผ้าเพิ่นนี่แหละเนาะ
ให้อยู่ดีมีแห้งพักเครื่องมากอะ
โดยให้พรเพิ่นดู
ให้อยู่ดีมีแห้งได้ทางนั้นก็ความเจ็บจะได้ความใครอย่ามี
โดย โดย
ให้ได้เพิ่งผ้าใช้ได้ตัวนี้ต่อไปก็
โดยโดยโดย
ให้อยู่ดีมีแห้ง
โดยสาธุอยู่ดีมีแห้งคือกัน เนาะเอาพี่น้องเอ้ยลูกสาวเพิ่นก็แอบแหละ เฮาก็สิได้จบคลิปไว้ส่ำนี้แหละพี่น้องเนาะเอาไปสำบายดีสำบายดีพ่อตู้ โดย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 
สบายดี
หาไปเป็นอันนั้น
บ่ภาพตอบแสง ปะบาดนี้
เบิ่งชวนนะ
ก็สิได้ ไปเบิ่งสวนผักเจ้าก่อนเด้อหน่อยหนึ่งเด้อ ว่าดูกันอย่าบ่ปลูกอยู่ปลูกกินนี่ ผักเราพี่น้องเอ้ย ไปทางใดเบิดแหละหมูน้อยนี่ โอ้ย ยานี่เจ้าอันปลูกไว้สูบเองบ่นี่ยาเจ้านี่บ่ ก็สวนครัวธรรมดาแหละเนาะ เอาไปสร้างมากมายพี่น้องเอ้ยอันนี้ผักหอมป่อเนาะเอ้ยหอมเปเนาะ
หอมเป
สวนครัวธรรมดาพี่น้องเอ้ยซำนี้ก็บ่ได้ซื้อแล้ว
ผักบัวผักหอม
ผักบัวก็งามอยู่เนาะหอมป่อผู้ผักบัวทางนั้นก็มีผู้ทางนั้นอันนี้ยาสูบเพิ่นพี่น้องเอ้ย
คือว่าล่ะเขาจะตักน้ำหด
นี่แหละพ่อใหญ่ท่าน ໄລ່ເປັນແນວໃດ ເຫັນເພິ່ນຫອມກັນຜົວເມຍ ມີຄວາມຮູ້ສຶກແນວໃດ? ເອົາດູ ເຈົ້າເຄີຍຢູ່ບໍ່? ເຈົ້າເຄີຍຢູ່?
ເຄີຍອະ.
ເຄີຍແພງຢູ່ບໍ່ແບບລາວ?
ບໍ່
ເນາະ.
ແຕ່ຊິຖາມວ່າເຈົ້າ ເຈົ້າ
ບໍ່ເຄີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຮົາເບິ່ງເຮົາຍັງແບບຂົນຄີງລຸກນຳເຂົາເຈົ້າເລີຍເນາະ ແບບຈັ່ງໃດແບບ
ເຂົາເຈົ້າຮັກແພງກັນ
ຮັກແພງກັນດ້ວຍຄວາມດີໃຈຈິງໃຈຫັ້ນເນາະ.
ແບບວ່າ ອັນຮັກຕ່າງໄວ ແຕ່ວ່າເຂົາເຈົ້າຮັກ ເຂົາເຈົ້າແພງກັນ.
ຮັກກັນດ້ວຍໃຈ
ແບບວ່າ
ຮັກຕ່າງໄວຢູ່ ແຕ່ວ່າຮັກກັນດ້ວຍໃຈ ດ້ວຍຄວາມບໍລິສຸດໃຈ
ກົວ
ໂດຍທີ່ບໍ່ມີຫຍັງຫວັງຜົນຫຍັງໃດໆທັງສິ້ນ.
ບໍ່ແມ່ນວ່າຊິວ່າ
ເພາະວ່າ
ຮັກກັນໂດຍຫວັງຜົນ ແບບວ່າ
ບໍ່ໄດ້ຮັກກັນດ້ວຍເງິນດ້ວຍທອງ ດ້ວຍຊັບສິນເງິນທອງເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພາະວ່າລາວກໍບໍ່ໄດ້ມີຫຍັງໃດ ຕູ້ທັນລາວກໍບໍ່ໄດ້ມີຫຍັງ ກໍມີແຕ່ນານີ້ແຫຼະ ນາກໍແບບລາວກໍປັນກັບລູກກັບຫຍັງ ລາວກໍຊິເຫຼືອພໍໄດ້ເຮັດກິນກັບລູກກັບເມຍລາວກໍດີເນາະ. ກໍຕາມນັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ຂອບບຸນຂອບຄຸນ ຢູ່ດີມີແຮງເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເດີພີ່ນ້ອງເດີ
ພູດເຖິງເຮົາກໍບໍ່ເຄີຍເຫັນຈັກເທື່ອເນາະ.
ແມ່ນ ກໍດີໃຈນຳເພິ່ນເນາະ ອັນນີ້ກໍເບິ່ງເອົາເດີພີ່ນ້ອງເດີ ຊີວິດຄູ່ເປັນຕົວຢ່າງເນາະ ອັນນີ້ເນາະ ຄືຜູ້ທີ່ເຂົາມີໃຊ້ຊີວິດຄູ່ເປັນຕົວຢ່າງ
ແບບວ່າບໍ່ໄດ້ມີຫຍັງ ແຕ່ວ່າຮັກ
ຊີວິດຄູ່ ແລະກໍຫວັງວ່າຊິເປັນຄູ່ຊີວິດຂອງເພິ່ນນັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ຕະຫຼອດໄປ.
ມີລູກກັນສອງຄົນແລ້ວ ເພິ່ນກໍຍັງຮັກຍັງແພງກັນຄືເກົ່າ.
ແມ່ນ ໂອເຄພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຮົາກໍຊິໄດ້ຈົບຄລິບໄວ້ສ່ຳນີ້ແຫຼະ ແບັດກໍຊິເບິດແລ້ວເດີພີ່ນ້ອງເດີ ໄປແລ້ວ ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ.